สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2565 กันนะครับอันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสด DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 46 บาท 70 สตางค์นะครับสำหรับวันนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยที่ 10 สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาก็จะอยู่ที่ 49 บาท 77 สตางค์นะครับวันนี้ปรับลดลงมาที่ 2 สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคาก็จะอยู่ที่ 50 บาท 62 สตางค์ครับปรับตัวลดลงมาที่1 บาท 88 สตางค์นะครับยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้กิโลกรัมละ 43 บาทนะครับสำหรับวันนี้ปรับตัวลดลงมาที่ 30 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 21 บาท 63 สตางค์ครับปรับลดลงมาที่ 21 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมงวันนี้ 23 บาท 51 สตางค์นะครับปรับตัวลดลงมาที่ 20 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืนวันนี้ 25 บาท 76 สตางค์ครับปรับลดลงมาที่ 23 สตางค์นะครับและยางเคลบยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้กิโลกรัมละ 27 บาท 80 สตางค์นะครับปรับตัวลดลงมาที่ 21 สตางค์ตามยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนั่นเองครับสำหรับราคาแต่ละพื้นที่ก็บวกลบประมาณ 3 บาทไม่เท่ากันนะครับและสุดท้ายนี้ไปชมตารางการซื้อขายยางพาราต่างประเทศกันเลยครับ